ธรรมปิติของพวกเราในวันนี้นะคะเราจะมา ยิ้มรับธรรมปิตินี้ร่วมกันเพราะผู้ที่ศึกษาท่านนี้นะคะเป็นอดีต ข้าราชการระดับสูงในกรมแรงงานนะคะ ปัจจุบัน เป็นข้าราชการเกษียณ ท่านมาฝึกฝนและก็อ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง81บทจบรวดเดียวในครั้งแรก และท่านบอกว่า เต้าเต๋อจิงได้อ่านท่าน ทำให้ท่านได้ตื่นรู้ นะคะตื่นรู้อย่างไรและได้ความโล่งโปร่งสบายอย่างไรนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ คุณพี่วิภา เวสาการพาณิชย์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้องชาวเต้าสิ้นทุกคนนะคะ ดิฉันวิภาเวสาการพาณิชย์ เป็นข้าราชการบำนาญ และได้มีโอกาสเข้ามาสู่เต้าเต๋อสิ้นซี อย่างเต็มตัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และก็ได้เข้าสู่คอร์สชำระล้าง พลังแห่งการชำระล้างรุ่นที่ 47 และ 48 ค่ะ ได้คุยกับเพื่อนสมาชิกบางท่าน ท่านก็เชิญชวนบอกว่าเข้ามาสิ คอร์สเนี่ยดี คุณเข้ามาแล้วคุณจะได้รู้ว่า คุณจะได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้าง แล้วคุณก็จะได้รู้ได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็คิดว่าเราก็น่าจะลองดูนะ เพราะว่า ก็ พอมีเวลาก็เลยคิดว่าจะมา ก็เลยตัดสินใจเข้ามา พอเข้ามาแล้วเนี่ย กิจกรรมในหลายๆกิจกรรมใน พลัง คอร์สพลังแห่งการชำระล้างเนี่ย ทุกกิจกรรมเนี่ย ดีหมดเลย <laughs> จะบอกได้ว่าดีหมดเลย โดยเฉพาะ มาคราวนี้เนี่ย มาในรุ่นที่ 48 เนี่ย กิจกรรมของการรวมกลุ่มอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บอกได้เลยว่า พลัง การชำระล้างเกิดขึ้นในจิตสำนึกส่วนลึก เพราะเมื่ออ่านแล้วเนี่ย หลายหลายคำพูดในบทคัมภีร์เต้าเต๋อจิง มากระแทกใจตัวเอง ทำให้เห็นตัวเองเนี่ย อ่านคัมภีร์แล้วก็เรียกว่าเห็นตัวเองนะคะ ว่า เรามีข้อบกพร่องในการทำงานในอดีตอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็ลืมไปหมดแล้วด้วย ไม่ได้จำ ไม่ได้จดจำเลย แล้วก็ลืมแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้กลับย้อนผุดขึ้นมา ขึ้นในจิตใต้สำนึกส่วนลึกของเราเอง แล้วก็ มีความรู้สึกเสียใจเกิดขึ้นในจิตใจของเราลึกๆเลย ในส่วนลึกของเราเลย ในความบกพร่องในความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง ที่เป็นความบกพร่องซึ่งเรา ในขณะที่ทำตอนนั้นจนถึงก่อนจะมาเข้ามาก่อนที่จะมาอ่านคัมภีร์ รวมกลุ่มกำลังอ่านรวมกลุ่มในการอ่านคัมภีร์เนี่ย ไม่ได้เห็นตัวเองเลยคิดว่าตัวเองถูกต้องมาตลอดเพราะว่าตัวเอง ทำงานหรือ การตัดสินใจทำอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ถูกกำหนดขึ้นมาโดยมนุษย์โดยคนโดยมนุษย์ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ก็ทำให้ เกิด ความไม่เข้าใจ ด้วยนะคะแล้วก็ เราก็เป็นบุคคลปุถุชนคนธรรมดานะ มีความรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดาอันนั้นก็มีอาการ โกรธบ้างในขณะที่เราสั่งงานไป หรือเราใช้อำนาจในการสั่งการ หรือเราใช้ คำพูดซึ่งขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน หรืออาจคำพูดอาจจะแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ สีหน้าหรือ ภาษากาย อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับคำพูด ผู้รับ ก็เขาก็จะรับรู้ว่า เราพอใจหรือไม่พอใจแล้วเขาจะมองว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเขาพอใจหรือไม่พอใจ เหมือนกับในที่เราในคัมภีร์บอก ในคัมภีร์เนี่ย จะเตือนเรื่องของ การพึงใช้ระวังคำพูดที่อ่อนน้อมจะอยู่หน้าคน จะอยู่หน้าผู้คนพึงต้อง วางลาภยศอยู่ข้างหลัง ดังนั้นอริยบุคคลจึงอยู่เหนือประชา แต่จึงอยู่เหนือแต่ประชาไม่รู้สึกเป็นภาระในบทที่66ก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยตายแล้วเรากำลังสร้างเจ้ากรรมนายเวรใหม่หรือเปล่านะเนี่ย เราจะต้องมารับชดใช้ ในชาติต่อไปหรือเปล่าหรือในชาตินี้ที่จะต้องถูกกระทำอย่างนี้แล้วเราจะทนได้ไหมเราจะทำได้เราจะ อดกลั้นได้ขนาดไหน แล้วเราก็เสียใจว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้นเลยฉันน่าจะรู้จัก เต้าเต๋อสิ้นซีหรือฉันน่าจะรู้จักอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจริงมาก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็ ทุกอย่างเหตุการณ์ก็ผ่านไปหมดแล้วก็สายไปแล้วเราไม่สามารถย้อนอดีตที่จะไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ก็เสียใจนะคะแต่ว่า ก็โชคดีค่ะ ที่ได้เข้ามา คอร์สพลังแห่งการชำระล้าง แล้วเราได้อ่านคัมภีร์แล้วได้เห็นแล้วเราก็ได้ใช้วิธีการ วิถีแห่งเต้าเต๋อซินซีในการที่ เราได้ส่งความรักความเมตตาและความปรารถนาดีให้เขา แล้วก็ขอโทษโปรดให้อภัย ขอบคุณฉันรักคุณ แล้วก็ส่ง อำนวยอวยพรให้เขาให้มีความสุขเกษมสำราญ ตลอดไป เหมือนเราได้ขออโหสิกรรมกับเขาแล้ว รู้สึกเราก็สบายรู้สึกสบายใจแล้วทุกครั้งที่มีการนั่งสมาธิในช่วงที่อยู่หลังคอร์ส นั่งสมาธิก็จะอำนวยอวยพรทำลักษณะนี้ตลอด ทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ผลที่สุดก็คือ เรื่องเหล่านี้หลุด มันหลุดออกไปจากจิตสำนึกส่วนลึกเราหลุดออกไปเลย เราก็รู้สึกเราสบายใจแล้วก็โล่งโปร่งสบายมีความสุขตอนที่อยู่ที่ เต้าเต๋อที่เมืองวัฒนธรรมที่เต้าเต๋อที่บ่อพลอย มีความสุขมาก ไม่ว่าอะไรใครจะแซวอะไรไหมความรู้สึกว่าเราอยู่แวดล้อมกับพลังงานดีๆพลังงานบวกจากบุคคลรอบข้างที่พอมีแต่ความปรารถ นาดีเพลงซึ่งเข้าไปหล่อล้อมกล่อมจิตสำนึกส่วนลึกเรา การออกกำลังกายเพื่อกำจัดพิษต่างๆออกจากร่างกาย ไม่ว่าเป็นพิษจากอาหารน้ำอากาศหรือแม้พิษจากทางอารมณ์ ที่เข้าถูกสะที่เราถูกสะสมมาไม่รู้มา นานแค่ไหนแล้วกี่ภพกี่ชาติแล้วเราก็ไม่รู้ ได้ถูกกำจัดออกไปบางส่วนนิดเดียวฉันก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก นะคะแล้วก็พอหลังจากออกจากคอร์สแล้วเนี่ย รู้เลยว่าตัวเองสงบนิ่งขึ้นเยอะ จนกระทั่งเพื่อนทักเลยว่าเธอไม่โกรธเหรอที่เขาทำอย่างนี้กับเธอบอกไม่เลยรู้สึกเฉยๆรู้สึกสุขสงบนิ่งเพื่อนบอกเธอสงบนิ่งมากเลย เพื่อนยังประหลาดใจเลยนะคะเองก็เลยบอกว่า มีอะไร อะไรหลายๆอย่างที่บ่อพลอยเป็นพลังบวก ทั้งบุคคลรอบข้างทั้งพื้นที่ทั้งสนามแม่เหล็ก ทั้งการออกกำลังกายทุกอย่างทุกกระบวนการในการชำระล้างเป็นสิ่งที่งดงามและก็ดีสำหรับตัวเราเองสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะสัมผัสได้คุณต้องมาเองแล้วคุณปฏิบัติ แล้วคุณจะรู้ว่า คุณได้อะไรแล้วเราเหมือนที่ฉันรู้ว่าดิฉันได้รับการชำระล้างเรื่องนี้หลุดจากหัวใจหลุดจากจิตวิญญาณของเราแล้วหมดแล้วสบายใจมีความสุขมากนะคะแล้วก็คิดว่า จะเข้าต่อไปค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณพี่วิภานะคะที่มา แบ่งปันธรรมปิติพวกเราฟังแล้วก็ อิ่มเอิบแล้วก็ ปิติมากนะคะที่ท่านได้สัมผัสกับพลังของคัมภีร์เต้าเต๋อจริงนะคะท่านพูดว่าสามารถที่จะ ลดเจ้ากรรมนายเวร นะคะเพราะฉะนั้นคัมภีร์เต้าเต๋อจริงนะคะ สามารถชำระ กรรม คอร์สพลังแห่งการชำระล้างอาจารย์เจ้าใช้คำว่าประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงพลังแห่งการชำระล้างเพราะฉะนั้นชำระล้างเราไม่เพียงแต่ล้างพิษออกจากกายเราด้วยกิจกรรมที่เป็นลักษณะภายนอกอื่นๆที่มีในคอร์สซึ่งทุกท่านอาจจะทราบว่ามีเต้นรำรำมวยแก้วิหารที่มีกวาดขยะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชำระล้างใจของเราให้ใสสะอาดชำระไปถึงกรรมในอดีตที่พี่วิภาได้เล่ามานะคะเพราะฉะนั้นหลุดพ้นจากกรรมในชาตินี้ ด้วยคัมภีร์เต้าเต๋อจิงนะคะที่มีพลังมหาศาลมาก ค่ะ และก็อาจารย์เจ้าก็พูดอยู่เสมอ ในคำอำนวยพรท่านก็บอกนะคะว่า ขอให้พวกเรามีดวงจิตที่แน่วแน่ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ด้วยการทำจริง ฝึกฝนจริงและพิสูจน์จริงและบันทึกชีวิตของเรานะคะ5 ปี 1 ปีเปลี่ยนแปลงอย่างไงนี่คุณพี่วิภาอ่านเต้าเต๋อจิงแค่ครั้งแรก81บทจบท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิต นะคะ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา1 เดือนผ่านไป1 ปีผ่านไป5 ปี10 ปี20 ปีอันนี้ท่านอาจารย์เจ้าเขียนไว้ในการบ้านที่ท่านให้กับพวกเราในคอร์สของพลังแห่งการชำระล้างนะคะเพราะฉะนั้นขอทุกท่าน ได้ยึดคัมภีร์เต้าเต๋อจิงเป็น GPS เป็นเครื่องนำทางชีวิตเรานะคะสู่ความสงบสู่ความสมดุลแห่งจิตสู่ความ เบิกบานสบายใจ นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ และขอบพระคุณ คุณพี่วิภาอีกครั้งหนึ่งและขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกันอ่านและประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงขอบพระคุณค่ะ